สวัสดีท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Infiltrating The Airship ผมไม่รู้อ่านถูกปะนะ ไอ้คำหน้าเนี่ยผมอ่านไม่ค่อยถูก Infiltrating นะครับ Infiltrating The Airship นะครับ ซึ่งเรามีสองทางเลือกนะครับก็คือ เราจะเข้าไปขโมยของให้กับทางอากาศ เฮ้ย ไม่ดิ คือมันมีสองทางเลือกครับ คือผมดูของต่างชาติมาครับ ผมเห็นว่ามันมีจบหลายแบบแต่ผมก็จำไม่ค่อยได้หรอกครับ นะ คือเห็นต่างชาติเขาเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วผมก็อยากเล่นอีกแบบหนึ่งบ้าง ผมก็เลยจะมาลองเล่นบ้างนะครับ ก็เกม Stickman เหมือนเดิมนะครับ มันหนุกที่จะเล่นดีนะครับ โอเค อย่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ กด play ไปเลย โอ้โห นี่ท่านอนมันหมดแล้ว
Well, well, look who finally decided to wake up.
เป็นไง เดี๋ยวผมขอฟังก่อน นะครับเดี๋ยวแปลทีเดียวเลย
You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job.
เหรอ
We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan.
เหรอ
We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes.
จริงเนี่ย
You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges.
ไออันนี้
Attempted robbery, breaking yourself out of prison, <laughs> even stealing a Tunisian diamond.
อะไรครับ
We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you.
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยว ผมอธิบายให้ท่านผู้ชม ทีหลังครับ
Charlie here will be bringing you close to the airship.
ไอ้นี้น่าจะชื่อชาลีนะ
The rest
ครับผมเห็นมานิดนึงครับ
is up to you. Find a way to bring him down,
พอจำได้ ครับ
and you'll be a free man.
เขา
Hey,
เดี๋ยวผมบอกก่อนนะ ครับ
you want me to bring you in?
โอเคครับ เขาบอกมาว่าเราอ่ะเขาขอให้เราอ่ะช่วยไปจับอีกตัวคนร้ายนะครับ คนร้ายที่มันใส่หมวกนะครับ คือมันเป็นหนึ่งในตระกูลคนร้ายมากๆที่ไม่เคยมีใครจับมาได้มาก่อน แล้วเขาเห็นประวัติงานของเราคือเราเป็นโจรไงที่ทั้งแหกคุกทั้งปล้นแบงค์คือเราไอ้เรื่องปล้นแบงค์เราไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ไอ้ขโมยเพชรอีก เขาบอกว่าผลงานเราดีแล้วถ้าเกิดเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบว่าแก้ตัวจากการทำสิ่งไม่ดีกลายเป็นทำสิ่งดีนะครับ แล้วเราก็ต้องหาทางเข้าไปในนั้นนะครับ คือเราจะผมไม่รู้ครับว่าเขาให้ไปขโมยของหรือว่าให้จับตัวคนร้ายก็น่าจะประมาณนั้นนะผมจะอันนี้มีทางเข้าสองแบบทางครับ ก็คือ เข้าข้างบนหรือเข้าแบบปุ้งไปเลยแบบนี้ผมเดี๋ยวจะลองปุ้งแบบนี้ไปก่อน stick hand น่าจะใช้ได้ เข้าได้แล้วครับผู้ชม นี่ตู้เซฟอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะชิล โอ้เอาตู้เซฟ โอ้โหมาเราก็ ball and chain น่าจะใช่นะครับ ลึบ เอาไปเลยโอ้
Hey, did you hear something over there? Nah, man, I didn't hear nothing.
เฮ้ย เรารอดปะ เย้รอดเย้เราชนะครับเย้ทำไมมันเร็วจัง อ้าวอ้าวตายดีกว่าปะ นึกว่าจบแล้ว เปิดลงมามีตุ๊กตาหมี มันควรไหมอะ step back ผมว่าเรา ไปแบบนี้แล้วกันอะ สลิป สลิปนี
Check, check.
้
This is Charles.
ชา ลีพูดมาหาเราครับ
And, give me a heads up.
เขาบอกว่าเราจะต้องเข้าไปในนี้
The guy down there, a bad guy.
ให้ได้ครับ
So, yeah.
หาทางเข้าไปให้ได้
Good luck.
และเขาจะเป็นคนคอยช่วยให้ของกับเรานะครับ เราควรเข้าไปด้วยอะไรดีครับมันมีอันนี้ปิดอยู่เราควรจะเคาะประตู หรือใช้ซีโฟ หรือใช้น้ำกรดหรือว่าใช้เครื่องดูดฝุ่น ผมว่าเกมนี้มันพิสดารหน่อยครับแต่ว่ามันมีสองทางที่พิสดารคือสองอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดเอาความเป็นจริงสองอันเนี้ยมันจะเป็นไปได้ถ้าเกิดความเป็นจริงนะแต่ไอ้อันเนี้ยมันพิสดารเหมาะสำหรับเกมนี้แต่ไม่แน่ซีโฟอาจจะใช่ครับ ไหนลองดูครับ ติ๊ก โอเค เขาบอกว่า คุณรู้หรือเปล่าว่าเวลาจะมีสิ่งระเบิดเขาจะมาบอกว่าหาที่หลบและนี่แหละสาเหตุเขาบอกให้หาที่หลบเข้าใจแล้วครับคุณผู้ชมเข้าใจแล้ว มันไอ้สองทางนี้มันพิสดารอ่ะมันเหมาะกับเกมนี้เกมนี้มันชอบเล่นพิสดารอะไรประมาณนี้แหละ อ่ะน็อกน็อก เคาะประตูครับ เอิม อ่ะอ่ะ อ้าว ดูท่าทางพิสดารจะไม่ได้ผลแหละน้ำกรดนั่นแหละน่าจะใช่ ซิ อ้าว <laughs> อ่ะเครื่องดูดฝุ่นครับเครื่องดูดฝุ่น ซึบซึบ ซึบ ดูเหมือนจะมีคนอยู่ในนี้ด้วยครับ น่าจะคนที่ยิงเราเมื่อกี้
Hey, good job there. Oh, so we should probably look for something incriminating.
เขาบอกว่าอะไร
Something that we can use to prove that they're criminals, you know? I mean, the whole point of this operation. All right, gentlemen, we've been tasked with developing new weapons for the crime.
ไอพวกนี้มาคุยกันอยู่มาเป็นพวกโจรทั้งนั้นเลยแหละพวกเนี้ยครับพี่ชม
Any ideas? That's kind of...
เป็นพวกโจรแล้ว เราควรจะหนีเราจะเข้ายังไงปลอมตัว ใช้เครื่องอะไรก็ไม่รู้แล้วก็หรือใช้กาวเลย ใช้เครื่องแล้วกัน อะไรอ่ะ ปึ๊บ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 ไม่รู้เรื่อง อ่ะลองใช้ดู ฟึบ อ้าวเฮ้ย อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่รู้อะครับ กาวแล้วกันเกมนี้มันพิสดารต้องกาว นั่น ว่าแหละ
No, we can't do that. Why not, man? You do realize how much a solid gold cannon would weigh, don't you?
นี่แบบ โอ้โห ดูมัน ดูมันครับผู้ชม ดูมัน
Clearly got enough power.
ดูมัน ดูมันดูมันโอ้โห
What do you think, man? Well, I'm still kind of new here, so I'm not really sure what to say.
ใช้ กาวชีวิตจริง ผมจะใช้บ้างครับ ถ้าเกิดผมตายนะ เฮ้ย อู้
Oh, hey,
ตกมา
you see that record sign?
เราควร ทำยังไงดี
It says records. That'd probably be a good place to look, right? Let me just, help you get across that gap.
เขาบอกว่าเราจะต้องมาอีกทางเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยนะให้มาอีกทางเนี้ยแล้วไอชาลีมาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะช่วย
Huh?
เราควรทำไงดีเรียกชาลีมาช่วยแบบว่าเรียกมันเข้ามาช่วยด้วยหรือว่า ถ้ามันส่งอันนี้มา Gravity Bubble หรือว่าอันนี้ ผมว่าเรียกชาลีมาช่วยน่าจะดีนะ
All right, here I come.
อ่ะ มันมาบอกมันกำลังมาแล้วแต่ มันโง่หรือไงเนี่ยไอชาลีโง่หรือจริงตรง มันขับมาทั้งเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับ ไอชาลี นะครับ Robo Helper อันนี้ผมขอลองอันนี้ก่อนไอ Robo Helper น่าจะใช่นะแต่ผมไม่รู้ไม่แน่ใจครับ
Okay, let me just teleport this thing in here for you.
เฮ้ย
No!
ไอชาลี Robo Helper น่าจะใช่ครับ
Right, here it comes.
เอ้าทำไมไปก่อน นี่ เย่หลอดด้วย นะครับ
Pardon.
As
Okay, press the button.
long as that guy knows how to open the door.
ไอ้นี้มันจะ เข้าประตู
Yeah, why don't you let me take care of this?
เราจะต้องเอาการ์ดเข้าไปนะครับ
Disguises.
Yeah.
เราควรทำไง ทำให้กระดูกเขาเหลว หรือว่าใช้จิตบังคับหัวเขาบังคับตัวเขาหรือว่าให้ชาลียิงปืนกลมา หรือไม่ก็ใช้รีโมทอะไรไม่รู้ลองอันเนี้ย
Alright, hacked into their security system. I should be able to open the door from here.
อ่ะ ปืนกลแล้วกันครับปืนกล
All right, get to bring out the big guns.
ยิงปืนกลเลยชาลียิงเลย อย่างนั้นแหละ
Yeah, you should be good to go now.
นี่เราตายกันทั้งคู่โอเค น่าจะใช้จิตนะไอ้ bone meal มัน bone meal มัน ผมไม่แน่ใจอะ Mind Control น่าจะใช่ครับ
Wow, this guy really is a moron. Can't believe he doesn't know how to open a door. Whoops.
<laughs> สวยครับ โอเค bone meal เหลืออันเดียวละ นี่กระดูกเหลว เราก็ได้การ์ดฟรีครับ แผนการดีฮะ
Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
เรา ควรทำยังไงดีผ่าน คนนี้ไปได้ เราควรทำยังไงดี
Oh man, that duck just flew right into the propeller.
อ้าว ไอชาลีแก พูดขึ้นมาทำไมมันรู้เลย
Oh, what a mess.
เราควรจะเร็วนิดนึงครับเพราะถ้าเกิดช้าชาลีมันจะพูดนะครับอ่ะ
Oh man, I remember this. Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
เอาอะไร ดี Ninja Star อ้าว <laughs> นายพลาด นี่นายพลาดได้ไงเนี่ยอ๋อมันไม่แปลกหรอกก็เขามีแค่ เขาแค่3 feet เองในเขาตัวแค่3 feet เอง
Oh man, I remember this.
นะครับ
Good thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
ก็มันเป็น stick man อ่ะ เตะ
Falcon!
อ้าว <laughs> บังเอิญว่าเราใช้แรงเยอะไปหน่อยครับตกกำตกเท้าอ่ะ มันก็เลยไหม้เลยนะครับ
Oh man, I remember this.
เอาใหม่ ครับ น่าจะ spooky อะไรนั่นอ่ะ
Thing nobody knows about this or we'd be in a lot of trouble.
Spook ใช้แมงมุม
Oh, hello, Mr.
สวัสดี
Spider.
คุณสไปเดอร์ โอ เคบ๊ายบาย
Alright, you got some evidence. Oh, wait, wait.
อ่ะ
There's no way you're getting through there. There's lots of guys and there's lots of guns.
เขาบอกว่าอะไร
That's all I'm gonna say. It looks like you can get around if you go through that air duct.
อ๋อ เขาบอกว่า ไอ้ตรงทางนั้นอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่เราจะผ่านไปได้
Alright, I've hacked into their power grid.
เพราะว่า มันมีคนเยอะ
What do you want me to do?
แล้วก็ปืนเยอะมาก เขาก็ต้องให้เรามาตรงนี้แล้วให้เราเลือกว่าเราควรจะทำยังไงดี เพราะมันมีไฟฟ้าลัดวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ ทำเป็นเสียง ทำเป็นเสียงสัตว์ไหม
Okay. I don't understand what that means.
<laughs> Charlie I don't understand what that mean ปิดพลังงานครับ
Okay, shutting down the power now.
ปิดพลังงาน <laughs> โอ้เครื่องบินตกเลยนะครับ มา
Alright, I've hacked into their power grid. What do you want me to do?
รีรอหรือไพเดอร์ I don't need your help ผมว่าอันนี้น่าจะใช่นะครับ
Okay, I'll reroute the power to a random room, that's fine.
โอเค โอเค ไฟฟ้าเลิกลัดวงจรแล้ว อ้าว ไอ้นี่ซวย <laughs> เรา รอดครับ
Alright, Henry, you're almost there. I'm right outside, so just open the bay doors and I'll get you on the chopper. Hey, what are you doing? Yeah, we got a situation down the cargo bay.
พวกเราอยู่ตรงนี้ครับ เราควรทำยังไงดีให้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์โดยผ่านสองคนนั้น ให้เขายิงยาสลบมาไหม ยิงยาสลบไปเลย อ้าว จุดจุดจุด โอเค ลมมันแรง เข้าใจครับ Flashbang มองไม่เห็น <laughs> โอเค Banana Bomb เกมนี้มันเป็นเกมพิสดารนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า Banana Bomb น่าจะใช่นะครับ มันต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จุดจุดจุด นี่คือพิสดารไม่พอใช่ไหมอ่ะ ฟอสการเหลืออันเดียวละ
Hey, there's a button on your earpiece. You should press it.
มันมีปืนฟอสปืนพิเศษอยู่ ลองใช้ดูดิ สองคนนั้นล่วงไปแล้วครับ ไอ้ คนนี้
What's going?
อันนี้บอกเกิดละเราก็แล้วเราก็รอดครับ ชึบ
This could be a problem.
นี่จะต้องเป็นปัญหาแน่ๆ เฮ้ยข่าวก็มา เย้ ฮะ ฮะ พวกนี้ถูกจับหมดแล้วครับโดยฝีมือเราครับ นะครับ มาลองอีกสักวิธีครับ เอาแคนนอนบอลแล้วกันครับ
Hey, I've been looking at the numbers here.
บุกเข้าไป เลย
What do you think? Ah, yes.
บุกเข้าไป
Let me have a look.
บุกเข้าไป โอ้โห บุกง่ายๆ
Go, go, I'll hold him off.
โอเค
Come on, then!
มาบอกให้เราเข้ามาเลย จัดไป ยิงเลเซอร์เดี๋ยวแกจะเสียใจทีหลัง ที่จริงคนที่เสียใจคนเป็นผมนะครับ เก้าอี้จะทำอะไรได้คอยดูกันเถอะครับ อ๋อมันพิสดารลืมไปครับ ไอ้นี่มันแค้น
Everyone listen up. We've got a security alert.
เขาบอกให้ทุกคน ฟัง ตอนนี้มัน
Look out for a guy in a big plastic ball.
กำลังเกิดเรื่องบางอย่างขึ้นให้ทุกคน ป้องกันไอ้หัวหน้าเราจากไอ้พลาสติกบอลนี้
No, I'm serious.
คนทำไงดีคนทำไง ทำแบบไหนดี ช้าไปครับ ช้าไปนิดนึงครับ เลือกอะไรดีเลือกอะไรดีอันนี้ครับ ยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีครับ กูดชอยเขาบอก นะครับ เรารอดเราจะต้องจับตัวไอ้หมวกเนี่ยให้ ได้ครับจับไอ้เนี่ยให้ได้
Hurry up now, activate the doors.
จับให้ได้ครับ ประตูมันกำลังปิดแล้วทำไงดี อ่ะ เลือกช้าไปครับ เร็ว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 
Hurry up now, activate the doors.
เขาบอกให้รีบๆหน่อยทำให้ประตูทำงาน วาร์ปแล้วกัน มันจะเจอจ้าเอโดเรมอนไหม อ้าวตายซะละ มันมี กำปั้นเหล็กกับไอ้
Hurry up now, activate the doors.
ถั่วผมว่าไม่รู้ได้จะเอาถั่วไปทำไม แต่เกมนี้มันพิสดารเอาถั่วแล้วกัน กินทำไมครับ เอ้ย โอเคครับ
Oh.
ยังมีแถมครับ โอเค ไอ้นี่เข้าไม่ได้เราโอกาสเราแล้วครับ Rocket Jump หรือว่า Sexual Torture แล้วกัน ไป ฟลุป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 ไปนู่นแล้วไปนู่นแหละไปแหละ ทำไมสิ่งพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นกับฉันด้วย ใช้พลังจิต Fail Rocket Jump is it มาดูกัน เฮ้ย โอเค
No, no, get away!
อ้าว
Now I've got you.
มาเจอกันหน่อย เราสู้ด้วยอะไรดีโยโย่หรือดาบ ดาบแล้วกัน ชิบ อันนี้มันเกมอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่รู้จักนะครับ แต่ดูจากลักษณะ ไฟ บิส ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งโอเค เอาเลย โอ้โห ตายไหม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  เย้ เย้เราฆ่าไอ้หนวดได้แล้วครับมา เราเหลือแค่ต้องจับไอ้นั่น ไปด้วยเลยดิ beef up glider jet boot jet boot แล้วกัน หรือ มาอันนี้แหละ ต้องใช้แรงลมครับ นี่
Help, help!
แล้วจับตัวมันได้แล้วนี่แล้วที่เหลือต้องจับตัวส่งกองทัพครับ อย่าเข้ามาไม่งั้นไอ้นี่ตายเลยเนี่ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
Defeated my right-hand man. Now you've defeated me. I surrender the airship to you.
มันกำลังเสนอให้เราเลือกครับ ระหว่างเลือกฝั่งทหารหรือเลือกฝั่งมัน เราควรเลือกฝั่งมันหรือฝั่งทหารครับ ถ้าเกิดเลือกฝั่งมันแล้วก็เอาหุ่นปลอมหล่นลงไปหรือว่าไงดี ถ้าจำจริงๆนะเราควรจะเลือกฝั่งทหารนะครับ แต่ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเลือกฝั่งตัวร้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะลองอันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวลองก่อนครับผมอยากรู้ครับถ้าเกิดเลือกฝั่งร้ายจะเกิดอะไรขึ้นครับ
Firing on us. Now we can take him down. Return fire.
ตูม ตายครับ <laughs> โอเคครับ รู้แล้วครับทางเลือกตัวร้ายมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับเลือกฝ่ายทำไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นตัวอย่างครับ ควรเลือกฝ่ายทหารครับฝ่ายดีครับ เลือกรถถังไปเลย นี่ ตูม โอเค จับตัวคนร้ายได้แล้ว เราได้แล้ว โอเค สิ่งทั้งหมดที่เราทำมาถูกยกโทษแล้ว แล้วเราก็ชนะในแบบนี้นะครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe และก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย